ครับวันนี้เรามาดูต้นทุเรียนอายุห้าปีนะครับ ไว้ลูกเยอะนะครับ พอไว้ลูกเยอะทำให้ ต้นต้นโทรมนะครับเพราะว่าการที่ ทุเรียนต้นอายุยังน้อยครับเราไว้ลูกเยอะครับจะทำให้ต้นโทรมต้นมีอาการทรุดครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้สี่สิบกว่าลูกนะครับต้นเล็กนะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ปลายกิ่งครับและที่ต้นนะครับ อันนี้ ลักษณะนี้นะครับ กิ่งนี้จริงๆแล้ว ไว้สามลูกก็ได้นะครับอย่างอย่างกิ่งนี้นะครับอันนี้ตัดไปแล้วนะครับไว้สามลูกก็ได้แต่ว่า อันนี้ไว้ไว้สามพอไว้สามต้นนี้ลูกเยอะนะครับพอลูกเยอะทำให้อาการนะครับใบสลดนะครับ ใบ ไม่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 เขาเรียกว่าใบไม่สวยงามนะครับพอลูกเยอะต้อง ดึงอาหารในต้นเต็มที่ออกมาใช้เต็มที่ นะครับนะ อันนี้ประมาณ สามสี่ กิโลนะครับท่านดูปลายใบนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ดูปลายใบ นี่ครับที่ผมจับอยู่นะ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับพอเราไว้เยอะกิ่งเล็กนะครับ กิ่งนี้จริงๆเอาไว้สัก ห้าลูกก็ได้แต่ภายในต้นนี้ต้องเหลือในต้นนี้ประมาณสัก ยี่สิบลูกนะฮะกิ่งนี้ก็ได้ไว้ได้นะครับแต่ว่าอันนี้มันไว้มากเกินไปนะฮะ อันที่เราไว้ ลูกเยอะๆนะครับ ต้นโทรมครับถึงแม้ว่าจะต้นสมบูรณ์จริงนะครับแต่ก็คงจะอยู่ได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย เอาอย่างกิ่งนี้นะครับ แต่ท่านดูปลายกิ่งใบ ใบไม่มีนะครับลูกนี้ก็ประมาณสี่กิโลกว่า สี่กิโลครึ่ง นี่คือ พิสูจน์ให้เห็นว่าการที่ที่เราไว้ลูกเยอะๆครับไม่ดีต่อต่อต้นครับ ต้นเหงาต้นใบใบสลดนะครับ ไว้จริงไว้ได้ครับแต่เราต้อง คำนึงถึงต้นถึงลำต้นนะครับว่าต้นเรายังเล็ก แต่ทุเรียนเรา อายุยังน้อยด้วยนะครับอายุไม่เยอะอายุสี่ห้าปี จริงๆไว้แล้ว ต้นนี้ถ้า ไว้ให้ดีให้สวยต้นไม่โทรมครับไว้ สามสิบลูกนะครับนะ ลูกจะอยู่ที่ประมาณห้ากิโลทั้งนั้นนะฮะ เห็นกันดูลำต้นนะครับนะลำต้นแต่ลูกเยอะครับลูกสี่สิบกว่าลูก สามสี่ห้ากิโลทั้งนั้นนะครับ นี่คือเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นว่าการที่เราต้นทุเรียนต้นอายุไม่มากไว้ลูกเยอะนะครับเป็นแบบนี้นะครับ และ กิ่งล่างสองลูกและท่านดูปลายใบนะเห็นไหมกิ่งแห้งไปเลยนะครับนะแต่ไม่ตายนะกิ่งยังไม่ตายแต่ว่าก็โทรมนะครับแบบนี้เรียกว่าทุเรียน โทรมนะ เอาดูอย่างอย่างกิ่งนี้นะครับนะ เห็นไหมครับกิ่งก็ตายนะตายครับ ตายกิ่ง ดูต้นอย่างดูต้นไกลครับใบก็เขียวปกติไม่โทรมไม่สลดนะ นะครับ นี่คือการที่เราไว้ลูกเยอะครับต้นต้นเล็กนิดเดียวครับสี่สิบกว่าลูก เห็นไหมครับปลายใบเป็นสภาพแบบนี้ ปลายกิ่งอย่างนี้ก็ไว้ได้ครับใบก็ใบสวยงามปกติ แต่ต้องไว้ลูกให้น้อยที่สุดนะฮะ ครับผมนี่คือการพิสูจน์ให้เห็นกันว่า ไว้ลูกเยอะนะครับ ต้นนี้สี่สิบลูก
กำลังโตเลยแข็งเลย
ลูกก็ประมาณสามสี่ห้าครับ ร้อยสี่สิบห้าบาทครับ น้ำแดงครับ น้ำค่อนข้างจะแดง ใช้ยา แรงไปหน่อย สีนี้